อัง
เอ้ย
อัง อัง โอ้ อิงฟ้าจ๋า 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 อืม อิงฟ้ามาจากไหนลูก มาจากงานแต่งงานเหรอ อ๋อมาจากงานแต่งงาน ไปคะ จี้เต่า จี้เต่า พ่อกลนแบบไหน อ๋อพ่อกลนแบบนั้นเหรอ เอาพ่อกลนแบบนั้นนะลูก จี้เต่า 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 อืม อืม จี้เต่า หนาวไหมจ๊ะ หนาวไหมหนาวไหม หนาวหรือเปล่า จี้เต่า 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 พ่อกลนแบบนั้นหรือเปล่า <laughs> จี้เต่า จี้ เต่า อันนี้ โอ้ยว่ามาจากงานแต่งงานนะลูก เป็นไงคะ สนุกไหม สนุกหรือเปล่า โอ้จ้า หิวไหมล่ะหิวไหม หิวนมหรือเปล่า หิวไหมจ้า
เอาน้ำไหนต้มเนาะ
เอาน้ำขวดใหญ่เลย เอาน้ำขวดใหญ่ต้มเลย <laughs> จี้เต่า เออจ้ะเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วนะพ่อไม่หยอกแล้วเหนื่อยแล้ว เหนื่อยยัง ตึ๊ก พอแล้วนะ